หาดท้ายเหมืองพังงาไม่ธรรมดา คว้ารางวัลชายหาดระดับสากลและอุทยานแห่งชาติสีเขียว หาดท้ายเหมืองตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาลำปี หาดท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมือง
อำเภอ
จังหวัดพังงาค่ะ เป็นอีกหนึ่งชายหาดที่มีความสวยงามน่าเที่ยว ด้วยแนวชายหาดที่มีความยาวกว่า 13.6 กิโลเมตร
ทอดตัวขนานไปกับน้ำทะเลสีสวยใส
มีผืนทรายที่ละเอียดขาวเนียน บนฝั่งโดดเด่นไปด้วยทิวสนเรียงรายเขียวขจี แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับการพักผ่อนและการทำกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้หาดท้ายเหมืองยังขึ้นชื่อในเรื่องความสะอาดและบรรยากาศอันเงียบสงบ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในชายหาดที่มีเต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่อยู่เป็นประจำในอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยค่ะ วันนี้เป็นที่น่ายินดีว่าหาดท้ายเหมืองสามารถคว้ารางวัลชายหาดทั้งในระดับสากลและในระดับประเทศมาครองได้อย่างเต็มภาคภูมิ โดยนายปารภแปลงงาน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาลำปี หาดท้ายเหมืองได้เปิดเผยว่า หาดท้ายเหมืองบริเวณหาดปางและหาดพลับพลึง ได้รับการรับรองการบริหารจัดการชายหาดระดับสากลตามมาตรฐาน ISO 13009:2015 Tourism and Related Services Requirements and Recommendations for Beach Operation ซึ่งเป็นแนวทางที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศทั่วโลกเกี่ยวกับการบริหารจัดการชายหาดที่ครอบคลุมองค์ประกอบที่สำคัญนับตั้งแต่การส่งเสริมและการประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับชายหาดเพื่อความเข้าใจของนักท่องเที่ยว ความปลอดภัยในด้านการท่องเที่ยวแนวชายหาด และกิจกรรมทางน้ำที่เกี่ยวข้อง การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมและผลกระทบจากการท่องเที่ยว ตลอดจนความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานเพื่อความยั่งยืน นอกจากนี้อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง ยังได้รับรางวัลอุทยานสีเขียวระดับดีเยี่ยมอีกหนึ่งรางวัลอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้การได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 13009:2015 นี้เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย กับหน่วยงานท้องถิ่นและภาคประชาชน โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพแหล่งท่องเที่ยวชายหาดของไทยให้เทียบเท่าระดับสากลค่ะสำหรับผู้มาเที่ยวจังหวัดพังงา หาดท้ายเหมืองจึงเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด โดยเฉพาะผู้ที่มองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ผสมผสานความงดงามของธรรมชาติเข้ากับการบริหารจัดการอย่างมีมาตรฐานและยั่งยืนค่ะ